การพึ่งพาตัวเอง ผู้หญิงที่น่าดึงดูดอย่างมาก คือผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้ มีความรับผิดชอบในชีวิต ไม่พึ่งพาผู้ชายเพียงอย่างเดียว ในงานวิจัยเขาบอกว่าผู้ชายชอบผู้หญิงที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ มีความเป็นอิสระ คือเรามีชีวิตเป็นตัวของเราเอง มีการมีงานที่มั่นคง มีกิจกรรมทำ เราไม่ได้เอาชีวิตของเราไปผูกติดกับเขาเพียงคนเดียว ผู้หญิงแบบนี้ถูกมองว่าน่าสนใจแล้วก็น่าเคารพมากๆ เวลาที่เธอเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆ เธอก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เอง ซึ่งดูน่าดึงดูดมากๆ และเธอสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง สิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้ผู้ชายมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งแล้วก็น่าชื่นชมมากๆ และผู้ชายเขาจะรู้สึกสบายใจ และก็มีความมั่นใจในความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้แบกภาระเพียงคนเดียวหมดทุกอย่างนะคะ แต่การที่คุณสามารถดูแลตัวเองได้ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือหรือว่า ไม่สามารถแสดงความอ่อนแอนะ แต่คุณสามารถขอความช่วยเหลือยามจำเป็น หรือยอมให้เขาดูแลคุณบ้าง เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความผูกพันในชีวิตคู่ ให้เขาได้แสดงบทบาทในชีวิตของคุณ เขาจะได้รู้สึกภูมิใจในตัวเขาเอง แล้วก็เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าในความสัมพันธ์นี้ค่ะ